เพื่อนๆคะ อย่าลืมนะคะ ใช้เครื่องมือของ Facebook ให้หมดนะคะ เพื่อนๆ จะได้เปิดค่าการมองเห็นค่ะ เครื่องมือของ Facebook มีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ เรามาฟังกันนะคะ อันแรกนะคะ Story ค่ะ โพสต์ Story ทุกวันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมไปกดหัวใจให้เพื่อนๆด้วยค่ะ Story ของคนอื่น เราก็ต้องไปกดหัวใจให้เขารัวๆเลยนะคะเพื่อนๆ จะได้เปิดค่าการมองเห็นค่ะ มีเพื่อน เยอะแล้วก็กดสัก 10-20 คนก็ได้ค่ะ เครื่องมืออันแรกนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง Story อาจจะเป็นภาพนิ่งหรือเป็นวิดีโอก็ได้ค่ะ อันต่อไปนะคะ คลิป Reel ค่ะ คลิป Reel เป็นคลิปสั้นนะคะ 90 วินาทีจ้า 90 วินาทีนะคะเพื่อนๆ 90 วินาที พยายามอย่าให้มีเสียงเพลงนะคะ เสียงเพลงมีลิขสิทธิ์นะคะเพื่อนๆ ระวังโดนลิขสิทธิ์กันเด้อ ระวังลิขสิทธิ์จ้า คลิป Reel เฮงเฮงปังปังมีเยอะนะคะเพื่อนๆ อย่าท้อนะคะ ลงคลิป Reel ทุกวันวันละ 3-4 คลิปยิ่งดีค่ะ 10 คลิปไปเลยยิ่งดีนะคะ แล้วก็ อันต่อไปนะคะ เป็นคลิปยาวค่ะเพื่อนๆ คลิปยาว 3 นาทีขึ้นไปค่ะ 3-4-5 นาทีก็ได้นะคะ เป็นคลิปที่เรา ทำเองนะคะเพื่อนๆนะคะ คลิปทำอาหารก็ได้ค่ะ อย่างมาพูดให้ความรู้แบบนี้ก็ได้นะคะ 3 นาทีพูดไปเลยค่ะ 3 นาทีเป็นอย่างต่ำนะคะ อันนี้เราจะได้โฆษณาใน stream นะคะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปยาว 3 นาทีค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เบิ่งบรรยากาศไปน้ำนะคะ ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นไลฟ์สดค่ะเพื่อนๆ ไลฟ์สดจ้า 45 นาทีขึ้นไปนะคะ 45 นาทีขึ้นไป ไลฟ์เกี่ยวกับอะไรบ้าง ได้หมดค่ะเพื่อนๆ คุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นานาสาระนะคะ คุยเล่นหัวกันก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ให้แต่มีคนชมค่ะ มีคนรับชม อย่าลืมสะกิดให้คนอื่นเข้ามาชมเราด้วยนะคะ เพื่อนๆ เวลาเราไลฟ์สดนะคะ 45 นาทีขึ้นไปค่ะเพื่อนๆนะคะ พูดให้ได้ 45 นาทีนะคะ เสร็จแล้วพอเราไลฟ์สดเสร็จไปตั้งค่านะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้สำคัญมากค่ะ ไม่ต้องลบนะคะเพื่อนๆ ต้องไปติ๊กว่าไม่ลบตลอดไปจ้า อย่าไปติ๊กว่า 30 วันลบนะคะเพื่อนๆ เอาแบบ ไม่ลบตลอดไปค่ะ Never die เลยไม่มีวันตายไม่มีวันลบจ้านะคะ ฝากไว้นะคะ เครื่องมือของ Facebook ใช้ให้หมดนะคะเพื่อนๆ Story คลิป Reel คลิปยาวแล้วก็ไลฟ์สดค่ะ อย่าลืมนะคะทำให้สม่ำเสมอค่ะ ไลฟ์สดอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมไลฟ์สดกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมตั้งค่าไม่ลบตลอดไปด้วยจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าเห็นว่า คลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามยายล้วนแฟนเพจนะคะ ขอบคุณค่ะ